เคียงบ่าเคียงไหล่
ก็รู้สึกชื่นชมนะคะว่า เขาเนี่ย ไม่มีอวัยวะที่เหมือนคนทั่วๆไป แต่เขาสามารถดำเนินชีวิตเหมือนคนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถ่ายทอดวิชาในการรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่ลูกศิษย์ของเขา
สำหรับครูเล็กนี่นะคะก็คือทุ่มเทในด้านการทำงาน
ครับผม
กับเด็กกับครูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเอาใจใส่เด็กดี
รู้สึกว่าอาจารย์เขาสอนเข้าใจค่ะ เวลาที่หนูไม่เข้าใจ อาจารย์เขาก็จะถามว่าทำได้หรือเปล่า แล้วก็จะมาสอนให้หนูเข้าใจว่าตรงนี้ควรจะไปกดที่ไหน แล้วก็จะทำให้ตัวตารางเป็นยังไงอะค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การศึกษานั้นเป็นรากฐานของชีวิต การศึกษาจะทำให้มนุษย์นั้นมีความเป็นคนที่สมบูรณ์ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งลักษณะของอาชีพของคนพิการ นั่นคือการเป็นครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ตามผมเข้าไปเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษา ที่ รักษาความ เข้มงวดในเรื่องของวิชาความรู้ระเบียบวินัยขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ในขณะเดียวกันเด็กๆก็มีชีวิตชีวามีสีสันนะมีความเป็นเด็กนะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการที่จะสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม สวัสดีครับซิสเตอร์มารีรัตน์ครับผม อัสสัมชัญศึกษาที่ซิสเตอร์ดูแลนะมีนักเรียนประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพัน กว่าคนค่ะ
สองพัน กว่าคนใช่ไหมครับเป็นหญิงล้วน
เป็นหญิงล้วนแต่ว่าเราเริ่มเริ่มรับอนุบาล
ครับ ครับ
คือมีผู้ชายเฉพาะอนุบาลนะคะเนื่องจากว่าผู้ปกครองนะขอร้องเพราะว่ามาส่งลูกสาวก็อยากฝากน้องๆค่ะ
อืม อ๋อ พูดถึงการรับคนพิการเข้ามาทำงานที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นครูด้วยนะครับเป็นมาอย่างไรครับซิสเตอร์ครับ
อ๋อแต่เดิมเนี่ย เราคงไม่มีเป้าหมายว่าจะรับคนพิการเข้ามา
อืมครับ
นะคะแต่เมื่อเราขาดครูกระทันหัน
ครับ
นะคะก็ทางศูนย์มหาไถ่เนี่ยก็มีผู้ที่มีความสามารถนะคะ
ครับ
ก็ส่งเข้ามาโดยเฉพาะคุณครูลลิสาเนี่ย
อืม ครับ
นะคะก็เป็นครูของเราสิบกว่าปีแล้วสอนคอมพิวเตอร์สาขาที่ตอนนั้นขาดแคลน
ครับ อืม
เมื่อรับคุณครูเข้ามาคุณครูก็มีความสามารถในการสอน
ครับ
ทำทุกอย่างปกติเหมือนคนทั่วไป
อืม
ถือตามระเบียบ
ครับ
แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมทุกอย่าง
อยู่ในเซลล์ของ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง เลย
ครูสอนคอมพิวเตอร์ค่ะ ใจดีค่ะ
ไม่ดุค่ะ ใจดีค่ะ
หนูชอบเขามาก
สวัสดีครับครูเล็กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นยังไงครับทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็อีกสองปีก็ยี่สิบแล้วค่ะ
อีกสองปีครบสองทศวรรษ
ที่ค่ะค่ะ
ก็ขออนุญาตถามคำถามเหมือนเด็กๆที่เจอครูเล็กใหม่ๆครูเล็กไปทำอะไรมานะแขนถึงหายไป
ก็ จะโดนเครื่องปั่นน้ำแข็งซึ่ง
อืม
ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยเราไปซนเขาเองค่ะซึ่งเราก็จะไปแอบเล่น
ครับ
เราก็จะไปล้วงเอาน้ำแข็งในในตู้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราก็มันก็เลยจะหันมือเราแล้วก็ลากเราเข้าไปในตู้ด้วย
อ๋อ
บังเอิญว่าตัวเราใหญ่กว่าและช่องเอาน้ำแข็งมาเล็ก
ครับ
เราก็เลยติดอยู่แค่นั้นก็เลยเอาแค่ไปแขนเราอย่าง
คือโดน โดนเครื่องปั่นน้ำแข็ง
ปั่นน้ำแข็งเครื่องใหญ่ๆ
นะตอนนั้น อายุกี่ขวบครับ
ประมาณสักห้าขวบ
ห้าขวบอืม
สี่ห้าขวบ ชอบมากกว่า
ทำไมตัดสินใจเลือกที่อยากจะเป็นครู
คือคือใจคือใจชอบอะค่ะตั้งแต่ตั้งแต่นานแล้วความคิดชอบแล้วแม่ก็แบบ
ครับ
แม่ก็วิสัยทัศน์ไกล <laughs> ตอนที่จบป เจ็ด มาสมัยก่อนจะเป็นป
ครับ
เจ็ด อยู่คุณครูที่โรงเรียนก็บอกว่าเธอไม่ต้องเรียนหรอกเธอเป็นคนพิการเธออยู่บ้านเธอเธอไม่ต้องเรียน
อืม ครับ
ก็มาบอกแม่ว่าแม่ครูบอกว่าไม่ต้องเรียนต่อแม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลูกต้องเรียนเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็ไม่มี มรดกอะไรให้ลูกนะคะนอกจากวิชาที่จะลูกจะเลี้ยงตัวเองได้แม่ก็พยายามส่งให้เรียนแม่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 พยายามผลักดันนะคะให้เรียนค่ะก็
ครับ
จบรามมาแล้วก็ไปเรียนที่มหาไทยเรียนฝึกอาชีพอะค่ะ
ครับ ครับ อืมจบรามจบปริญญาตรีสาขา
ศิลปศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ก็ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกอยากเป็นครูอยู่ด้วย
ก็ก็อยากเป็นครูค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้น
ก็ชอบ
เราจบศิลปศาสตร์แล้วก็มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากเป็นครูอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะทางโรงเรียนก็ไป
ค่ะก็
ทาบทามก็เลยโอ้
ค่ะ ตรงจุดประสงค์ค่ะ
ลงตัวเลยนะครับเข้ามาทำงาน
ค่ะ บรรทัดแรกนะคะคือแถวแรก อยู่ในเซลล์ของ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง เลยก็เดี๋ยวเราจะได้ให้นักเรียนอยู่ในเซลล์ เอ หนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราจะทำวิธีการมาผสานเซลล์นะลูก ให้ทุกอย่างอยู่ในที่เซลล์ เอ หนึ่ง ค่ะ
มาทำงานวันแรกเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเราก็คุ้นเคยกับการเป็นการที่เป็นนักเรียนเป็นเห็นครูอะไรก็เราก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเรา คือการสอนคอมพิวเตอร์นี่มันก็จะสะดวกที่เราเราคุ้นเคยเราเราเราเป็นนะคะมันก็จะไม่ลำบากกับเราเท่าไหร่เพราะเราเราสามารถสอนเขาได้ค่ะไม่เหมือนกับว่าเออวิชาอะไรที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเราก็จะลำบากนิดนึงคุ้นเคย
ครับ อืม ภารกิจแรกที่ได้รับมอบหมายคืออะไรครับ
สอนชั้นประถมสาม
ครับ
สามสี่ห้าอะไรประมาณนี้ค่ะประถมก่อน
สอนทางด้านคอมพิวเตอร์
ค่ะสอนคอมพิวเตอร์
นะ แล้วก็นอกจากสอนแล้วทำอะไรอย่างอื่นไหมครับ
ก็จะช่วยพิมพ์งานค่ะพิมพ์งานพวกพิมพ์ข้อสอบเมื่อก่อนนี้พวกคุณครูนี่เขาไม่เป็นคอมพิวเตอร์เลยค่ะแล้วคอมพิวเตอร์นี้ก็จะไม่แพร่หลายค่ะ
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องรับพิมพ์งานทุกอย่างที่ที่ที่เขาให้มา
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืน ความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
เป็นครูให้เป็นลูกคนเดียว ลูกคนสุดท้อง
ในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนั้นก็ประทับใจนะที่โรงเรียนแห่งนี้มองเห็นมนุษย์ทุกคน เป็นผู้ที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรี ไม่ได้มองที่ความพิการนะครับแต่มองที่ว่าอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างกลมกลืน
ปกติก็น่าจะเป็นที่น่ายกย่องด้วยว่าเขาก็เสียสละช่วยงานของกิจการนักเรียนด้วย ด้วยความสามารถของเขาในการพิมพ์เอกสาร
อืม
เขาก็เป็นเลขาของ เอ่อฝ่ายกิจการนักเรียนด้วยค่ะ
อืม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
นะ คุณครูเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน
ค่ะ
แล้วก็มีครูเล็กนะอยู่ในสังกัด
เป็นอ่าอยู่ในสังกัด แล้วก็เป็นเลขานุการ
อืม ครับผม
นะคะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงครูเล็ก
อ่า เขามอบหมายสำหรับครูเล็กเนี่ยนะคะ
ครับผม
ก็คือถ้าพูดถึงตามร่างกายไม่ไม่สมบูรณ์ก็จริงแต่ว่าทุกอย่างเขา
ครับ
perfect หมด ดีพร้อมก็คือ
อืมครับ
เขาใฝ่เรียนรู้
ครับ
นะคะ ทุ่มเทในด้านการทำงาน
อืม
กับเด็กกับครูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เอาใจใส่เด็กดี
อืม
ทางโรงเรียนมอบหมายให้ทำอะไรศักยภาพเท่ากับคนปกติทุกอย่าง
อื ม ครับ
นะคะ คุณครูบางอย่างเนี่ยคุณครูก็มีปัญหาด้านเทคโนโลยีก็ได้อาศัยเขา
อ๋อใช่
เขาจะใจเย็นเขาจะช่วยเขาจะแบ่งปัน
ครับ อืม
ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะ
ครับ ก็เป็นแม่พิมพ์ของชาติ
ใช่
นะฮะที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ
ดี ค่ะใช่
คนอื่นแล้วก็เป็นแม่พิมพ์เป็นครูที่ดีของศิษย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม ในในฐานะที่คุณครู คลุกคลีกับครูเล็กมาตลอดเนี่ยนะนะความพิการของเขาเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อ การทำงานในฐานะครูที่นี่ไหมครับ
ไม่เลยไม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย อืม
ยิ่งยิ่งเวลาเราไปไหนกันไม่ในเรื่องส่วนตัวเนาะครูมีความรู้สึกบางบางครั้งเรายังเรียบร้อยไม่เท่าเขาอะ
ครับ อืม
ความพร้อมของเขาในการทำงานหรืออะไรเขาเรียบร้อย
ครับ อืม
เขาเขาเรียกอะไรนะคะละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
ศักยภาพของเขาเกี่ยวกับเรื่องด้านพิการมันไม่เกี่ยวเลยอะครูมีความรู้สึกว่า
อืม ครับ
ถ้าเราพูดกันแล้วยังพร้อมกับบางบางบางคนบางท่านนะไม่งั้นคุณครูคงไม่ผูกพันที่จะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ดึงเข้ามาช่วยในในเนื้องานของครูตลอดครูมีความรู้สึกเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยความละเอียดเรียบร้อยอะไรอย่างเช่นอย่างเด็กในห้องเรียน
อืม ครับ
เขาก็เข้าไปดูแลเขาเรื่องห้องเรื่องอะไรเขาทำเขาช่วยเด็กคือเด็กไม่พร้อมตรงไหนเขาเสริมเข้าไปทันที
อืม
นี่คือสิ่งที่เรา
ครับ
มีความรู้สึกแล้วเด็กก็ชื่นชมเขาเพราะว่าศักยภาพเขาเต็มที่นะคะใครๆก็ยอมรับในศักยภาพของเขาว่าเขารับผิดชอบ
ครับ อืม ครับ
นะ
หลายๆแห่งบางทีอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรับคนพิการเข้าทำงานนะยิ่งมาเป็นครูเด็กจะรู้สึกอย่างไรนะที่นี่เป็นยังไงครับ
เด็กไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
ครับ
เด็กไม่เคยพูดถึงเรื่อง คุณครูต้องพิการหรืออะไรนะคะเด็กไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็เด็กก็ให้ความเคารพนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราก็อบรมนักเรียนแล้วนะคะ
อืม ครับ
เราเคารพถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ถึงการความทัดเทียมกัน
อืม
ยังจำได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวครูจะ สาธิตให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งวันเราจะใช้เท่าไหร่เพื่อให้พอหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะเราก็จะคลุมข้อความลงมานะคะ ส่วนคอลัมน์ B กับคอลัมน์ C นักเรียนก็ลองดูว่ามันจะประมาณไหนประมาณไหนให้มันสวยงามกับหน้ากระดาษนะคะ
รู้สึกว่าอาจารย์เขาสอนเข้าใจค่ะ เวลาที่หนูไม่เข้าใจ อาจารย์เขาก็จะถามว่าทำได้หรือเปล่า แล้วก็จะมา สอนให้หนูเข้าใจว่าตรงนี้ควรจะไปกดที่ไหน แล้วก็จะทำให้ตัวตารางเป็นยังไงอะค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่แบบครูเขาแบบยังสามารถที่จะ มาเป็นครูสามารถสั่งสอนพวกหนูได้ รู้สึกแบบ ประทับใจครูเขามากๆ
ก็ครูเขาเป็นคนที่ตั้งใจเวลาทำงานมาก เวลาสอนก็คอยเอาใจใส่กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ เหมือนกับว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยครูเขาก็จะพยายามอธิบายทีละขั้นตอนให้เด็กเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ครูเขาก็เป็นที่รักของนักเรียนทุกคนค่ะ
นะความพิการของครูเล็กในโรงเรียนแห่งนี้ ไม่ได้มีความสำคัญใดๆเลยไม่ได้มีความหมายใดๆเลยต่อวิถีชีวิตต่อเพื่อนร่วมงานต่อเด็กนักเรียน ครับอาชีพครูสำหรับคนพิการหลายๆคนก็อาจจะ มองไม่เห็นนะครับแต่สำหรับคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษานะก็ต่างเชื่อมั่นนะครับว่าคนพิการนั้นอยู่ในฐานะของครูอยู่ในฐานะของอาจารย์มหาวิทยาลัยสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้นะถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ให้กับลูกศิษย์สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าในสังคมได้ครับ
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัยสานฝันไปกับขสมก.
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติที่สมดุลสนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬาได้คืนความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศมอบความห่วงใยความอบอุ่นได้รอยยิ้มและความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกชื่นชมนะคะว่า เขาเนี่ย ไม่มีอวัยวะที่เหมือนคนทั่วๆไป แต่เขาสามารถดำเนินชีวิตเหมือนคนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถ่ายทอดวิชาในการรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่ลูกศิษย์ของเขา
ครับคุณผู้ชมครับอีกความรู้สึกหนึ่งของผมนะครับผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยกับครูเล็ก นะที่ได้เข้ามาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ นะผมเองก็ภูมิใจนะครับเมื่อได้ยินนะทางซิสเตอร์ก็ดีทาง ผู้ช่วยผู้อำนวยการก็ดี นะได้พูดถึงครูเล็กว่าเป็นแม่พิมพ์เป็นครูโดยจิตวิญญาณที่แท้จริง นั่นเป็นการบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนไม่พิการเราสามารถที่จะทำงานได้ในทุกสาขาอาชีพ เป็นสาขาอาชีพที่มีเกียรติอย่างครูคนพิการก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านอย่างไรในการที่โรงเรียนแห่งนี้มีคนพิการเข้ามาทำงานที่นี่ครับ
ก็อยากจะฝากนิดนึงว่าถ้าถ้า อย่างเช่นดิฉันเป็นคนพิการที่มาทำงานในที่นี้ ก็คิดว่ามันจะช่วยเสริมให้โรงเรียนเรามีคุณธรรมหรือว่าซิสเตอร์หรือว่าคุณพ่อเห็นว่า คุณพ่อมีคุณธรรมมีเมตตาจิตที่จะดูแลพวกเราหรือว่าไม่ทอดทิ้งพวกเราที่เราจะให้เรามีทำงานมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็คิดว่า ไม่ใช่เป็นตัวด้านลบนะคะคิดว่าจะเป็นตัวเสริมให้พวกเรา ให้คุณพ่อหรือว่าซิสเตอร์ได้ดีขึ้นนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นการที่มีคนพิการทำงานอยู่ในห้างร้านบริษัทหรือสถานที่ใดๆก็ตามไม่ได้ไปลดเกรด
คุณธรรมดีขึ้น ค่ะ ไม่ค่ะ
ลด
ไม่คิดว่าไม่อะ
หมิ่นลด คุณค่าอืม
คิดว่าเขาจะบุคคลภายนอกต้องต้องสรรเสริญด้วยค่ะว่าเออท่านมีจิตใจเมตตาหรือว่าท่านให้โอกาสพวกเราอะค่ะ
อืม อืม ครับนะอันนี้ศักยภาพหรือความสามารถในการทำงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ก็คิดว่าทำงานทุกอย่างทำด้วยใจนะคะ
อืม
มันจะทำให้เราไอ้นี่งานจะราบรื่นดีถ้าเราทำแบบทำไมต้องมาใช้ฉันทำไมจะต้องอย่างนี้มันก็
อืม
ทำงานไม่สำเร็จอะ
ครับผม
คิดว่าต้องทำงานด้วยใจด้วยจริงๆ
อืม อืม
ต้องลงด้วยจริงๆอะค่ะ
อยากจะให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆคนพิการที่
ค่ะ
อยากจะมีงานทำนะหรือกำลังเพิ่งจะเริ่มเข้าไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็อยากฝากน้องๆนะคะว่าถ้าเราได้โอกาสที่เขาหยิบยื่นให้เราเราควรจะทำเต็มที่นะคะไม่ควรจะแบบทำขอไปทีหรือว่าประมาณว่าทำอะไรก็ได้ให้มันพ้นพ้นไปไม่ใช่นะคะเราต้องทำด้วยใจแล้วก็ทำให้มันสำเร็จนะคะเขาจะได้เห็นศักยภาพของเราว่าเราสามารถอยู่กับเขาได้เราทำให้เขาได้ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากว่าสำหรับคนพิการทุกคนก็อยากเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็คิดว่า ทุกคนแต่ละคนน่ะมีคุณค่าสำหรับชีวิตโดยเฉพาะคุณค่าชีวิตของตนเองเพราะว่าเราต้องเห็นคุณค่าของชีวิตของเราก่อนคนอื่นจึงจะเห็นคุณค่าของเราถ้าเราสู้ทนคนอื่นก็จะเห็นนะคะแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเราสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว
ครูเล็กมีความฝันอะไรในอนาคตนับจากนี้ไปอีกครับ
ฝันเหรอคะฝันของเราฝันของฉันก็คืออยากจะให้เด็กๆที่อยู่ในความดูแลของเราเป็นเด็กที่เป็นเด็กดีมีคุณภาพอะค่ะ
อืม
ซึ่งณปัจจุบันนี้สังคมก็ สิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เด็กเขา เฉยๆไปได้ก็อยากความฝันก็คืออยากจะให้เด็กเขา ได้รับสิ่งที่เราถ่ายทอดให้เขาให้เขาเป็นเด็กดีอะค่ะคือฝันตรงนี้นะคะ
ครับก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ครูเล็ก
ค่ะ
ประสบความสำเร็จในความฝันที่อยากจะช่วยให้เด็กๆนั้นประสบความสำเร็จในการศึกษานะครับเพราะว่าที่นี่ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาเพราะการศึกษาจะทำให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็อยากจะให้พี่น้องคนพิการนะครับได้มีกำลังใจได้ออกมาสู่สังคมยังมีอาชีพอีกหลากหลายที่เราสามารถทำได้แล้วก็มีสถานประกอบการมากมายนะครับพร้อมที่จะรับคนพิการเข้าทำงาน สนใจอยากมีงานทำหรือต้องการรับคนพิการเข้าทำงานท่านสามารถโทรสายด่วนคนพิการหนึ่งสี่เจ็ดเก้า แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝันของฉันก็คืออยากจะให้เด็กๆที่อยู่ในความดูแลของเราเป็นเด็กที่เป็นเด็กดีมีคุณภาพอะค่ะ คืออยากจะให้เด็กเขา ได้รับสิ่งที่เราถ่ายทอดให้เขาให้เขาเป็นเด็กดีอะค่ะคือฝันตรงนี้อะค่ะ